สวัสดีครับ วันนี้นะครับนาย P.A.NAVIGATOR นะครับจะมาขอรีวิวสินค้าอีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นรีวิวปี 2020 เป็น EP ที่ 17 นะครับ เป็น episode 17 นะครับ เป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ นะฮะแบรนด์ Acdison นะครับผมวันนี้ทางร้าน จัดชุดนะครับกับนะฮะ จอตรงรุ่น Vigo Champ นะครับผมเดี๋ยวมาลองชมสเปคกันเลยนะครับฮะเดี๋ยวเปิดเครื่องเลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาชมสเปคกันนะครับ ครับผมนะฮะโอเค มาเจอสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าตัวนี้ได้ comeback กลับมารอบที่2นะครับของทางร้านเรานะครับนะฮะสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าในแบรนด์ของ Acdison นะครับ เป็นสินค้าเครือเดียวกับ Kevlar นะครับผมนะฮะจะเป็น อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ที่จะเป็นค่อนข้าง ได้รับการน่าสนใจนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะฮะเป็นจอนะครับผมนะฮะ9นิ้วเป็นจอชนิด IPS ค่อนข้างคมชัดเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างคมชัดนะฮะก็คือเนี่ยคลิปนี้ Admin จะขอรีวิวเป็น reference นะครับลูกค้าสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับจอตรงรุ่น Acdison กับรถตัวอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจอ 10 นิ้ว 9 นิ้ว จะประกอบไม่ว่าจะเป็น D-Max นะฮะ Titan Pajero Vios Altis Camry หรือรุ่นอื่นๆเป็นต้นนะครับสามารถเอาไป reference ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาชมสเปคกันนะครับผมนะฮะทางร้านเรานะครับผมนะฮะไม่เชื่อ UI อยู่แล้วนะครับผมซึ่งมันทำหลอกกันได้วันนี้ทางร้านจะมาขอ เช็คสเปคเลยนะครับโดยการโหลดแอปพลิเคชัน3ตัวเลยนะครับผมนะฮะตัวแรกนะครับผมเป็น CPU Z นะครับเป็น CPU Z เดี๋ยวเรามาชมสเปคของตัวเครื่องกันนะครับผมนะฮะ โอเคเป็น CPU 4 core Cortex A7 CPU อยู่ที่ 1.6 GHz นะครับการ์ดจอเป็น Mali 400 นะครับผมนะฮะ ROM Total RAM นะครับผม Total RAM อยู่ที่ 1998 ก็คือ RAM 2 นั่นเองนะครับ ROM มีอยู่ 16 นะครับ ระบบใช้ไปแล้วเหลือให้ใช้อยู่ประมาณ 11 จิกกว่าๆนะครับแต่ทางร้านได้ลงแอปไปแล้วก็เหลือประมาณ8จิกนะครับระบบปฏิบัติการเป็นAndroid เวอร์ชัน9 นะครับอันนี้เป็นโปรแกรมแรก ยืนยันต่อมานะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นโปรแกรม Device Info ก็เป็นโปรแกรมเช็คสเปคอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะฮะเช็คสเปคกันไปเลยนะครับผมนะฮะว่าเป็นอย่างไร นะครับผมนะฮะ RAM 2นะครับผม RAM 2นะครับระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน9นะครับผมนะฮะ Resolution คือ1024x600 นะครับตรงตามสเปคนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของโปรแกรม Device Info นะฮะเดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งตัวนะครับลองอีกสักหนึ่งตัวนะครับ Droid Info นะครับ Droid Info เดี๋ยวลองเช็คสเปคกันนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอติ๊กอนุญาตก่อนนะครับ ปั๊บ มาแล้วครับผมนะฮะมาแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผมคลิกที่ระบบโอเค นะครับ เป็น Android นะครับเนี่ยนะฮะปั๊บอุปกรณ์ก่อน นะครับ เนี่ย Android 9 นะครับผมนะฮะ ระบบ นะฮะ4 core นะครับผม Mali 400 นะครับหน่วยความจำ นะฮะหน่วยความจำเท่ากันนะครับผมนะฮะ1998 เหลือให้ใช้ประมาณ11จิกกว่านะครับใช้ไปแล้วเหลือ8จิกนะครับผม ทั้ง 3 ตัวตรงกันดังนั้นตัวนี้นะครับสเปคตรงปกก็คือ Android เวอร์ชัน9 RAM 2 ROM 16 นะครับผมนะฮะ ระบบ touch screen multi-touch 5 จุดจอเป็น IPS นะครับผมนะค่อนข้างคมชัดนะครับนะฮะตัวนี้นะครับผมค่อนข้างคมชัด สามารถใช้งานในส่วนต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Play Store นะครับในส่วนของ Play Store นะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ นะครับผมสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ มีบลูทูธนะครับผมมีบลูทูธนะครับนะฮะรองรับ control ที่พวงมาลัยนะครับรองรับ control ที่พวงมาลัย นะฮะ control ที่พวงมาลัยสามารถ set up ได้นะครับผมนะฮะ ในส่วนของเพลง ในส่วนของเพลงบ้างนะครับ นะครับมี EQ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 12 ย่านนะครับ สามารถปรับได้อิสระแล้วแต่เราชอบนะครับ ในขณะฟังเพลงสามารถพักหน้าจอได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ กลับมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองดูในส่วนของ ภาพบ้างนะครับ ความคมชัดของตัวภาพเดี๋ยวลองดูไฟล์วิดีโอบ้างนะครับ ลองไฟล์นี้ โอเคนะครับ คมชัดนะครับ คมชัดทุกมุมนะครับ โอเคกับจอ IPS ตัวนี้นะครับ โอเค นะฮะทีนี้นะครับมาดูในส่วนของสามารถย่อจอได้อีกนะครับผม นะ ทีนี้มาดูในส่วนของอุปกรณ์ นะครับ ว่าทำอะไรมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก่อนนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ สายชุดกล้องมองหลังนะครับนะฮะสายชุดกล้องมองหลัง นะครับ สาย USB จะมี 2 เส้นนะครับผมนะฮะสาย USB จะมี 2 เส้น นะครับเสาแยกชนิด GPS นะครับสายกล้องมองหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของเสา Wi-Fi จะเป็นชนิดสายนะครับเห็นไหมฮะ เสา Wi-Fi แล้วก็มีเสา บลูทูธนะครับเสาบลูทูธเห็นไหมฮะ นะครับ แล้วก็มีแจ็ค RCA นะครับจะมีวิดีโอ in วิดีโอ out นะครับผมมีช่องต่อ line out 1ช่องนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้ครบถ้วนนะครับ จะมีในส่วนของ ปลั๊กตรงรุ่น Toyota ด้วยนะครับนะลืมไม่ได้นะครับผมถ้าจะเป็นรถยี่ห้ออื่นก็จะมีปลั๊กตรงรุ่นของแต่ละรุ่นด้วยนะครับผมจะจัดชุดกันมานะครับก็จะมีในส่วนของ บัตรรับประกันสินค้านะครับผมของไทย Acdison เองนะครับผมมี manual นะครับนะฮะมี แล้วก็มีในส่วนของ wiring diagram นะครับผมนะฮะสำหรับท่านที่ รถโดนตัดสายไฟไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของคร่าวๆนะครับผมทีนี้ นะครับตัวเครื่องนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ GPS offline นะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะแสดงตัวอย่างสั้นๆของ GPS offline ให้ดูแล้วกันนะครับ ครับ นี่ก็เป็นในส่วนของตัวอย่างของ GPS ออฟไลน์นะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณดังนี้ภาพก็ค่อนข้างสวยนะครับผมภาพค่อนข้างสวย นะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของการแบ่ง2จอบ้างของตัวนี้ทำได้ไหมนะครับผมลองดูนะครับสักครู่ครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของการทำงานแบ่งพร้อมกัน2หน้าจอใช้พร้อมกันระหว่าง GPS นำทางกับดู YouTube นะครับ ชัดเจนนะครับ จากจอ IPS ตัวนี้นะครับ ชัดทุกมุมมองนะครับ จอตัวนี้นะครับมีกำลังขับอยู่ประมาณ 50-60 วัตต์ channel คูณ4นะครับผมนะฮะ เสียงดีโดยที่ท่านไม่ต้อง เปลี่ยนชุดลำโพงเลยนะครับ
내 주위의 시간들은 모두 멈추고 가슴만 뛰어 평범한 나의 인생
ในส่วนของราคาสินค้านะครับนะฮะในส่วนของราคาสินค้านะครับผม นะฮะจอตรงรุ่นทุกรุ่นนะครับของ Acdison นะครับทางเพจ P.A.NAVIGATOR นะครับผมจะจัดราคาอยู่ที่ 5,590 บาทนะครับผม 5,590 บาทนะครับนะฮะทางร้านนะครับจะดูแลนะครับในส่วนของโปรแกรม นะครับ service อัปเดตโปรแกรม GPS ให้ฟรีตลอดอายุนะครับ GPS ออฟไลน์นะครับฟังก์ชันของ GPS ออฟไลน์คือก็นำทางโดยที่ไม่ต้องใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับผมสามารถ ในส่วนของ เดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวเขาจะปิด ในส่วนของ GPS ออฟไลน์ตัวนี้นะครับทางร้านจะดูแลอัปเดตให้ฟรีตลอดอายุเครื่องนะครับผมนะฮะแผนที่จะออกทุกประมาณหลังเดือน10นะครับลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาทางร้านมีวิธีให้อัปเดตได้โดยที่ อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะครับผมนะฮะตรงนี้ก็เป็นในส่วนอีกหนึ่งงานบริการ service และงานขายของทางร้านเรานะครับผมสินค้านะครับรับประกัน1ปีเต็มนะครับสินค้ารับประกัน1ปีเต็มนะครับผมนะฮะสินค้านำเข้าและจัดจำหน่ายถูกต้องนะครับผมนะฮะ ในส่วนของสินค้าตัวนี้นะครับผมนะฮะ นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับโดยบริษัท First International Trading จำกัดนะครับผมนะดูแลหลังการขายให้โดย P.A.NAVIGATOR นะครับสินค้ารับประกัน1ปีนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 5,590 บาท ไม่ว่าจะเป็นจอตรงรุ่น 9 นิ้ว หรือจอตรงรุ่น 10 นิ้วทั้งหมดนะครับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแบบสั้นๆนะครับรีวิวแบบสั้นๆโดย no script เหมือนเดิมนะครับสเปคนะครับผมจัดอีกทีนะครับเป็น Android 9นะครับ RAM 2 ROM 16นะครับเป็นจอชนิด IPS ไม่ว่าจะเป็น 9 นิ้วหรือ 10 นิ้วนะครับผมสเปคตรงปก 100% ถ้าสินค้าสเปคไม่ตรงปกทางร้านยินดีคืนเงิน 100% โดยที่ไม่เอาเครื่องคืนด้วยนะครับทางเรากล้าการันตีสินค้านะครับผมสนใจสินค้าเพิ่มเติมโทรศัพท์สายตรงมาที่นะครับ 0860053945 นะครับหรือค้น Facebook P.A.NAVIGATOR เข้ามาได้เลยนะครับ นะฮะคลิปนี้ก็ขอจบรายงานการรีวิวสินค้าตัวนี้นะครับเป็น EP ที่ 17 นะครับผมของปี 2020 เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนทางเพจต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ